มีของขวัญมอบให้กับทุกคนมีจำนวนจำกัดพิเศษค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ชีวาชาลาโยคะมาอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีใจและกายที่เย็นฉ่ำร่ำรวยเงินทอง เฮงๆ ปังๆ จึ้งๆ กันทุกคนเลย พิเศษค่ะ นี่เป็นโอกาสทองของคนที่กำลังลังเล ไม่รู้ว่าจะเรียนแบบไหนดี ไม่รู้ว่าจะฝึกโยคะ ออนไลน์ onsite กับใครยังไง และแน่นอน ชีวาชาลาโยคะ เปิดให้ลงทะเบียนฝึกโยคะ ออนไลน์ group class พิมพ์ 999 เข้ามาที่คอมเมนต์มาได้เลยตอนนี้ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยและเที่ยวให้สนุกมากๆค่ะ ลงทะเบียนแล้วมาสนุกด้วยกันนะคะ